Fight till the end, knowing who I am. I make the battle of the honor, soldiers never cry.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชิบัตและก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง meme xavier นะครับ เนี่ยซาเวียก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ความจริงแกก็มีตัวตนจริงๆนะ แต่รู้สึกว่าแกจะโดนเอามาทำเป็นสัญลักษณ์นะครับ ในการไปคอมเมนต์ตอบที่แบบว่า เรียกว่าอะไรดีวะ โหดร้ายก็ไม่ใช่ซาเวจก็ไม่ใช่กวนตีนก็ไม่เชิงนะครับ โอเค มันจะเป็นยังไง ไป อ่าฮะ ต้องการใครสักคนคุยด้วยทุกวัน อืม ลงแอป Talking Tom Cat ใครไม่รู้จักนะครับ แอปแมวพูดได้อะเห็นหนังสือที่ชื่อว่า อ่า ทำยังไงที่จะช่วยแก้ปัญหาของคุณได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ไอคนนี้บอกว่า เออ กูซื้อหนังสือมาสองเล่มนี่เพราะฉะนั้นมันจะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซาเวียบอก ไอ้โง่ มึงซื้อมาแค่เล่มเดียวก็พอนะครับ แล้วอ่านมันสองรอบ ซาเวียไม่โหดสัตว์ครับ อ่า นี่คือผมในอนาคต อืม มีอีโมจิ อ่า ตาเป็นรูปหัวใจนะครับ ซาเวียบอกโอเค ว่าแต่เองขายอะไรอยู่ข้างหลัง <laughs> ซาเวียไม่กวนตีนจริง อันนี้คือโรงแรมห้าดาวนี่ครับ และอันนี้คือโรงแรม ห้าพัน ล้านดาว อ่าฮะ อ๋อ ประมาณว่าดาวมันเต็มท้องฟ้านะครับ ซาเวียบอกขยับไปข้างหน้าจากจุดที่คุณนั่ง แล้วมึงจะได้เป็นดาว <laughs> ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคุณเนี่ยได้กำลังแต่งงานกับคนที่คุณชอบ ซาเวียบอกเป็นไปไม่ได้ กูแต่งงานกับคนเยอะขนาดนั้นไม่ได้ นี่มึงแอบชอบคนกี่คนเนี่ย ผมตัดสินใจว่าผมจะทิ้งอดีตทุกอย่างไว้ข้างหลังนะครับ แล้วถ้าผมติดเงินคุณอยู่ผมขอโทษ เพราะผมต้องไปต่อ ผมต้อง move on มุกนี้ใช้ได้มา แต่อย่าหาทำเนี่ยครับ เดี๋ยวโดนเจ้าหนี้โบกหัวเอา อ่า จะจัดปาร์ตี้ที่บ้านฉันวันศุกร์ อย่ามาแล้วกัน ถ้า ถ้าคุณน่าเกลียด ถ้าคุณ ugly นี่ครับ อืม ซาเวียบอก how คุณจะจัดงานปาร์ตี้ได้ยังไง ถ้าคุณไม่เข้าร่วม แม่งด่าทางอ้อมแล้วเนี่ยครับ ว่าน่าเกลียดเนี่ย ผู้ชายที่ฉันชอบ และผู้ชายที่ชอบฉัน ซาเวียบอก ใครบอกว่ากูชอบมึงอะ Perfect boyfriend เนี่ย แฟนที่ดีที่สุด ต้องไม่ดื่มเนี่ย ไม่ดูดบุหรี่ และก็ไม่นอกใจ และสุดท้ายนะครับ ไม่มีอยู่จริง ซาเวียบอก พวกเรามีอยู่จริง แต่พวกผู้หญิงอ่ะ กลับเรียกเราว่าเพื่อน เศร้า ฉันตอนมีแฟนกับฉันตอนไม่มีแฟน ซาเวียบอก ไหนเอามือมาดูดิ มุกนี้ค่อนข้างเลเวลสูงเนี่ย อ่า มันเจ็บปวดที่สุดตอนร้องไห้ที่ไม่มีเสียง ซาเวียบอก ตดก็เหมือนกัน กลิ่นมันแรงที่สุดตอนมันไม่มีเสียง <laughs> เออ ทำไมวะ ทำไมตดมีเสียงแล้วไม่ค่อยมีกลิ่น แล้วทำไมค่อยๆปล่อยแล้วแม่งมีกลิ่น ความจริงก็มีทั้งคู่นะครับ แต่ไอ้ค่อยๆปล่อยไม่มีเสียงเนี่ย แม่งยังเหม็น ten year challenge นะครับ อันนั้นรูปแรกตอนผมอายุเจ็ดขวบ ซาเวียบอก อ่า ได้โปรดเอาหูฟังออกได้ไหม คือกูต้องการจะเช็คอะไรบางอย่าง ก็นะ ตอนเจ็ดขวบกลางซะแหม คงมีผมคนเดียวสินะที่ปอกไข่แบบนี้ อ่าฮะ อ่า ตอนที่ผมเห็นเล็บนิ้วคุณ ผมก็รู้แล้วบางอย่างมันผิดปกติ ไม่ค่อยเก็ตแฮะ อ่า นี่คือสภาพของทาสแมวทุกคนนะครับ ว้าย น่ารักจังเลย แผลเต็มตัว Are you a dog person or cat person นะครับ คุณเป็นคนที่ชอบแมวหรือชอบหมา ซาเวียบอก I'm a sad person ผมเป็นคนเศร้านะครับ โมเมนต์นี้ก็มีเนาะ คู่รักนี้ไปยิมด้วยกันนานหกเดือน เอ่อ ผู้ชายรออยู่ข้างนอกเลยครับ จะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีมากกว่าการได้ยินคำว่า I love you นะครับ จะไปบอกเสียงกรของเครื่อง เอ ที เอ็ม นะครับ ตอนมานับเงินให้เรา อืม สุดท้ายก็ได้แต่งแล้วช้าหน่อย แต่ก็จริง อายุเป็นเพียงตัวเลข อืม ซาเวียบอก แต่เงินมันไม่ใช่กระดาษนะดิ มันไม่ใช่เป็นเพียงกระดาษนะสิ อืม แซะเก่ง บางครั้งผมก็คุยกับตัวเองโดยที่ไม่มีเหตุผล เออ กูเหมือนกัน มึงเหงาเหรอซาเวียไหม Stay on right path even if you have to walk alone ไปอยู่ในทางที่ดีนะครับ ทางที่ถูกต้อง อ่า right right แปลว่าขวาก็ได้นะครับ แล้วก็แปลว่าทางที่ถูกต้องก็ได้ ซาเวียบอก นั่นมันทางซ้าย มุกแค่นี้มึงก็เล่นเนาะ <laughs> ผู้หญิงจะหยุดวิถีแห่งการเล่นเกมของผมไม่ได้ อืม หลายปีต่อมา <laughs> Everywhere I go I see his face <laughs> ซาเวียแม่ง every everywhere จริงๆครับทายซิว่าที่ไหน Windows เอ็กซ์ พี เออว่ะ พื้นหลัง Windows เอ็กซ์ พี จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เอ่อ นี่คือวิธีที่คุณกินเฟรนช์ฟรายอ่ะภาพแรก อันนี้คือคุณกินคนเดียว ภาพที่สองคือคุณกินกับเพื่อน แย่งกันกินประมาณนั้น ถ้ามีใครบางคนให้เงินคุณสองร้อยเหรียญนะครับ เพราะว่าคุณนั้นหน้าตาไม่ดี คุณจะเอาเงินไหม แน่นอนผมเอา ผมหน้าตาไม่ดีจริง แต่ผมไม่ได้โง่ มุกนี้โดนซาเวียมุกนี้โดนมาก <laughs> ฉันสมควรที่จะได้ได้ที่นั่งนะครับ เพราะว่าฉันเป็นผู้หญิง ซาเวียบอก อืม เมื่อวันก่อนเนี่ยผมก็ลุกให้ผู้หญิงแก่ๆคนนึงนะครับ มานั่งในรถบัสเนี่ย วันต่อมา ผมแม่งโดนไล่ออกเลยนะครับ เพราะตอนนั้นผมเป็นคนขับ <laughs> กวนตีนนี่หมาย <laughs> ฉันชอบขนตาแบบนี้ ซาเวียบอก ถ้าเธอกระพริบตารัวๆนี่เธอจะบินได้ <laughs> เออ อ่า Hi sweetie เออ ฮัลโหล แล้วมันก็พิมพ์อะไรไม่รู้เนี่ย อะไรเนี่ย แล้วก็บอกว่าให้กลับหัวโทรศัพท์ดู ยังไงวะ ผมดูในคอมผมกลับไม่ได้อ่ะ จะให้กลับหน้าจอมันก็กระไรอยู่เนี่ย ใครดูคอมเมนต์เนี่ย โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับสำหรับมุกซาเวียเนี่ย บางอันก็โอเคนะ บางอันก็รู้สึกว่าแรงไปนิดนะครับ ท่านผู้ชมรู้สึกไงนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าบาย สวัสดีครับ เย้
Fighting till the end, knowing who I am. I'm made for battle of the honor. Soldiers never cry. Fighters won't get tired. Fighting till the end.